นี่ไงตัวแทนเปรี้ยวมามา
อืม ตัวแทนเปรี้ยวอ่ะนั่ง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 
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าที่กกอกค่ะ
ว้าว
อามา มานางตัวนะตัวแทนมาแล้ว
เออ สู้ใส่ชุดสวยซะด้วยน้อง
โอ้ยน้องมิวนะคะ
ตั้ง
มินน้อยของเรา
อืม
มา
นะ
เอานั่งมาแม่พีเอา
มานั่ง
มานั่งเอานั่งเราจะนั่ง
เอามาแม่แล้วพิษแล้วเนี่ยพิษแล้ว
เดี๋ยว
เอามา
เอา
ก็มีหมวกนะคะ นี่หมวกหมวกหมวก
เอ้า มินจองสีเหลืองเลยบอก
จากผู้ใหญ่ใจดีบอกปุ๊
อันนี้
มาแม่พี่ยืน
ก็มีว้าย
เออ
ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คือป้าป้าต่ายป้าต่ายป้าต่ายฮ่องกงนะคะ
มาเสือมาเสือ
อ๋อป้าต่าย
ป้าต่ายฮ่องกงก็คืออุดหนุนเอาให้ค่าขนมน้องหมิว
มาแม่พี่
เพราะว่าแม่ฮันนี่เพิ่นส่งหมวกมาให้ให้ขายเพิ่นไปรับมานะคะ เพิ่นไปรับมาเพิ่นก็เลยส่งมาให้ให้ขายให้ขายแบบว่าขายให้
ค่ะ
เอฟ ซี นั่นแหละ แต่ว่า เอฟ ซี ก็เลยว่าอยากให้สวอยากให้ YouTube ใส่ทำงาน
ครับ
ที่นา ก็มี ปุ๊พี่เสือ พี่แอน ย่า ป้าไทยบ้าน แม่ดา พี่ชิด มืด เปรี้ยว ภาษา เราก็คนไหนมาก็ให้ คนไหนมา
ครับ
คนไหนไม่มาก็เอาไว้เนาะ แต่ของปุ๊ปุ๊จะให้แม่พี
อืม
เพราะว่าไหนๆแม่พีก็มาแล้ว
ครับ
ก็จะให้แม่พี
สละให้ค่อยเหรอ
โอ
สละให้แม่พีไป
เพราะว่า
้ เออ
เพราะปุ๊มีปุ๊ก็มีอยู่แล้ว
สละให้แม่พีไป เออปุ๊ก็มีอยู่แล้ว ไม่เป็นไรนะคะ
อืม
ก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณอ่าป้าต่ายนะคะ
ขอบคุณ ป้า
ป้าตาย
ป้าต่า
ขอบคุณป้า
ต่าย
ยป้าต่าย
ต่ายค่
ขอบคุณป้าต่า
ฮ่องกงนะคะ
ะ
ย
อ่า
ค่ะ
นุ่น
มาดาดามา
ก็มีแม่ดา
แล้ว
รอแม่ดาอ่าเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 เขาจะจบคลิปแล้ว
ใจเย็น ไปไปถ่ายดูไปไปดู
รอแม่ดารอแม่ดา
ปาดาต้องรีบแล้ว โอ้ยวิ่งจันเลยมาดา
นะคะถ้าเอฟ ซีท่านใดนะที่สนใจนะคะ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ
อ๋อ
อย่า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 
ดูความรีบใส่ไม่ปลูกมาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปหนูนะดู
แต่อะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทิ้งเลยทิ้ง
แม่ดาเอาไว้ใส่ก่อนละ
เอาข้างล่างข้างหลังเอา
สายเลยทิ้งสาย
ทิ้งแล้วทิ้ง
ข้างหลังไว้ข้างล่าง
อันนี้เลือกเลยเหรอ
แล้ว
อันนี้เลือกเลยเหรอ
เนี่ย
ให้แม่เปรี้ยวเหรอเนี่ยอันนี้
หนูหนูเลือกให้แม่ตัวนั้นเหรอ
แม่
ตัวแทน
ลูก
แม่แม่เปรี้ยวน่าจะชอบสีนี้
ขอยื่นกระเป๋าก่อน
น่าจะเท่าสีเหลือ
ไม่อันนี้ของป้าแอนอันนี้ของป้าแอนไม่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 ป้าแอน
ให้แม่เปรี้ยว
แม่เปรี้ยว
ป้าแอนใส่แล้วอันนี้ป้าแอนใส่แล้ว
คนละอันลูกคนละอันลูก
คนละหนึ่ง
เออนี่นี่
คนละหนึ่งอัน
นี่แม่เปรี้ยวแม่เปรี้ยวชอบสี
คนละหนึ่งอัน
อันไหนของลุงเสือ
นี้ แม่เปรี้ยวสีนี้
อันไหนของลุงเสือ
แม่เปรี้ยวสีนี้
สีอะไร โอเค
สีเหลืองเออ
อันไหนอันไหนอันไหนให้ให้แม่
เอาของแม่เปรี้ยวอันไหน
อันนั้นนั้นของป้าแอนของป้าแอนอันนี้ป้าแอนนี่นี่ป้าแอนอยู่นี่อ่ะหยิบให้หยิบให้หยิบให้ดิเอ
ดีหมดเลย
อืม
อ
อะไรของใครอีก
อันนี้ของเมซี่แต่ของเมซี่
เฮ้ยชิ
เอ
เขียวบอก
ผู้ใหญ่ใจดี
อ
ตรงใจจริงๆนะย่า
แจกหมวก
ของป้าไทยบ้าน
เหมาะสมแล้วเนี่ย
เหมาะสมเหมาะสม
ของป้าไทยบ้านอยู่
ไม่เขาเป็นไอ้ตอนนี้เขาเป็นแม่นาง
มันคือแล้วดิ
แล้วของแม่เปรี้ยวของแม่
ขายผักเอ้ยแม่
โอ้
เปรี้ยวล่ะ
เขาเป็นแม่นางปลูกผัก
แม่พีล่ะ ของแม่พีล่ะ
อ่ะของแม่พีแม่พีให้สีไหนแม่พีสีไหน
เออเป็นแม่นาปลูกแตง
สีไหนสีไหน
สีไหนสีไหนเอ
เออ
สีเขียว
สีเขียว
ของแม่ดา
อ่ะของแม่ดานี่ของแม่ดา
ของแม่ดาล่ะสีไหน
ของแม่ดา
ของแม่ดา
ของแม่ดาสีไหน
นี่ ของไม่ไม่ไม่
แม่ดาสี
ไม่ไม่แม่ดาสีนี้แม่ดาสี
อยากขัดอยาก
เอาสีเขียวให้แม่ดาเหรอคะ
เอออย่าเอาแม่ดาสี
โอ
โอ้
เขียว
้
พอดีอยู่กับต้นไม้
เอาสีสีดำนี่ล่ะ
อยู่กับต้นไม้ใบไม้จะต้องเป็นสี
ของ
สีดำนี่ล่ะ
เขียว
ลุงชิดเนี่ยไหน
นี่ไงของลุงมืดลุงมืดมาเอาเร็ว
เออ
ไหนอะไร
ยังไงมืดมาแล้ว
ชื่อใครอีกที่ยังไม่มา
เออ
ใครอีกใครอีก
ก็มีมืดกับพี่ชิด
ชิดอาชิดล่ะชิดล่ะ
แล้วก็ภาษา
เออภาษาสีอะไร
อ๋อลุงชิดอันนี้เหรอ
อันอันนี้ของของแม่ดา
ของแม่ดา
อันนี้ของแม่ดา
เหลืออยู่สามอันพอดีพอดีใช่ไหม
ภาษานั่นมาเออเออเนี่ยภาษาเออนั่นแหละเออเออ
อันนี้เหรอดอกเขียวเนี่ยบะ
อ่ะพอดีเลยใช่ไหมน่ะนะ
อ่า
อ๋อนี่ภาษา
เออ
ภาษาเนาะ
แล้วก็ชิดพี่ชิด
แล้วก็มืดชิด
อ๋อลุงชิด
แล้วก็มืด
มืดเออครบพอดี
ลุงมืดสีดำ
พอดี
ลุงชิดลาบูบูลุงลุงลุงของลุงชิด
ของมินน้อยลาอะไรลูกของมินน้อยลา
อันนี้ของเราชิดลาบู
ของของมินน้อย
อะไร
อันนี้ของแม่เหรอนี่
ของแม่
โอ้
เอาของหนู
โอ้ของหนู
ของหนู
ของหนูก็ของแม่
แล้วของ
เอา
นั่นแหละ
แม่ล่ะ
มาใส่มาใส่เข้าเฟรมเข้าเฟรมใส่เข้าเฟรมเออ
หนูเป็นสวเหรอคะ
ก็ ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ก็ต้องขอขอบคุณป้าต่าย
ยิ้ม
อ่ะอ่ะมอง
อีกครั้ง
ขอ
มองกล้อง
นะ
ขอบคุณผู้ใหญ่
มองกล้อง
คะ
ใจดีป้าต่ายด้วยนะคะ
อ่ะทำ หนึ่งสองสามเฮ
กวาดจากซ้ายสิ
อ้าว
ไม่เราต้อง
้
นึกว่าจะขอบคุณ
ยิ้มจากยิ้มจากกล้องซ้ายกวาดไปขวาทีละกล้องทีละ
เออ
เอา
กล้องด้วย
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม
จะได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ทำไงนะ
ย่าดูของหนูย่า
ยิ้มค่อยๆหันช้า
อ่ะเอาจะพนมมือแล้วยัง
ฮะ
เอ๊ะ
ไงเนี่ย
เห็นหมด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 เลยไป้า
มันเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้
ฮะ
ป้าข่าวดีอะไรอีก
ข่าวดีข่าวดี
ข่าวนี้อะไรอีกอะ
ข่าวดีด่วนมาสายด่วนมาเมื่อตี
ๆด่วน
อ้าว
ห้า
เออพลอย
ป๊อด
ป้า
กดภาพถ่ายนิ่งด้วย
บอก
อ่ะ
บอกว่า
กดถ่ายนิ่ง
อ่ะ
เออ
เด็กๆปิดเทอมหรือยัง
ทั้งสองกล้องเลย
ของลุงด้วยของลุงด้วย
เออ
เฮ้ย
เด็กๆเขาจะกินอะไร
เฮ้
ให้ถามเด็กๆแล้วคุณแม่เพชรสมรชัยพรผู้ใหญ่ใจดี
ย เด็กไหน
อ่า
จะเลี้ยงงบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เอ้ ยเลี้ยงเด็กไหน
เราเลี้ยงเด็กนะแต่เราทำไมตบมือ
เด็ก ทั้งเด็กเล็กและเด็กโต
เอ้
เด็กชายเสือ
ย
อ้าวมิน
อ๋อเด็กชายใช่ไหม
เออ
มินกินอะไร
แต่แต่ถามความสมัครใจเด็กๆก่อน
เอาไปให้ลุงมืด
โอ
เขาอยากกิ้นกุ้งกินหอยกินปูกินปลา
โอ
ให้ถามความสมัครใจเขาก่อน
้ โอเค
ตามใจเด็กๆก่อนนะ
โอ้เด็กๆจะกินอะไรเด็ก
เด็กๆกินอะไร
เด็กอยากกินเด็กอยากกินอะไร
อากินอยากกินอะไรคะ
หมูหันเหรอ
กินอะไร
ๆลูกกินอะไร
กินอะไร
กินไอติม
มาน้องพลอยมาพอดีน้องพลอยก็อยู่ด้วยเพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์น้องพลอยจะกลับแล้วนะคะก็เลย
น้องน้องพลอยถึงคนอยู่
ต้องรีบเลี้ยงเลยนะคะ
กินวันนี้แหละกินวันนี้แหละ
น้องพลอยอยากกินอะไรอ่ะไปพูดในกล้อง
มามาน้องพลอยมา
อยากกินอะไร
อยากกินอะไรน้องพลอย
ก็รอถามเพื่อนๆอย่างเงี้ยรอถามเพื่อนๆก่อน
แม่เพชรสมรชัยพรเลี้ยงเด็ก
ต้องถามเพื่อนๆก่อน
ถามเพื่อนๆก่อน
ๆถามเพื่อนๆ
ว่าเพื่อนอยากกิน
ไม่มีกี่คน
ก่อน
อะไร
นะเด็กๆในนาเรามี
ถามแล้วน้องนาเดียบอกว่ากินหมู
นะเอานี่ไงในฐานะเด็กนี่กินอะไร
อ่ะถามถามคนนี้ก่อนถามคนนี้อยากกินอะไรนะคะ
กระทะ ถามถามถามกินอะไรคะ
กินอะไรเด็ก
กินกุ้งหรือกินปลา
ฮะ กินกุ้งไหม
อ้าวกินไอติ
กินไอติม
ต้องซื้อไอติมมาด้วย
ม เออต้องซื้อไอติมมา
ติมมาเลยหนึ่ง
งั้นก็ให้สิบบาท
ด้วย
เฮ้ยซื้อมาเรากินไอติมด้วยนะ
ครั้ง เออเราก็อยากกินไอติม
เราเราขอกินไอติมด้วย
ไม่ให้เขาต่างหากสิบบาทไปกินไอติม
เหลือ เหลือเหลือเหลือพันห้า
เอาโคนเอาโคน เอาไอติมโคน
เออ
เอ้ยพัน
เนาะ
เหลือเหลือพันสี่เก้าสิบบาท
พัน พันเออ พันสี่เก้า
เฮ้ย
พันสี่ร้อย
สิบ
เดี๋ยวเด็กทางนี้กินด้วย
เก้าสิบ บอก
เออเพราะเราไม่กินเนื้อไง
ไปไปไปทางไหนแล้วหนูยังไม่ได้
เออ
แล้วก็ถาม
ลงคลิปกินข้าว
โอเคนะคะ
น้อง
กินปลาเลย
โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดี
น้องน้องฟาง
เรามากินข้าว
ค่ะ
อ่าที่อะไรนะที่มาเมื่อวานนี้นะจิตอาสา
เออเออ เออ
มีกี่คน
เฮ้ย
เออ
อันนี้เราค่อยบอก
คุณแม่จะ
ต้องไปแจ้งลุง
ลุงก่อน
อันนี้ต้องแกล้งลุง
ฮะ
เออ
ก่อน
ไอ้นี่เราต้องแจ้งลุง
ต้องแจ้งลุงเพราะว่าคุณแม่สนับสนุนลุง
เออ เ
อืม
เอ
ออ
อ
ต้องบอกลุง
โน่นต้องบอกลุงช่างอย่างเนี้ย
ไหนลุงเดินไปแล้ว
เน่น่ะเราอยู่รถนะบอก
อืม
ไป
ไปไปแจ้งไปแจ้งไปแจ้งไป
ต้องแจ้งลุง
ก่อนเนาะ
แจ้ง
เออเจ้าแจ้งลุงก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแจ้ง
ไปไปแจ้งเร็ว
ต่ออะไรตอนนี้ยังไม่ถึง
ปิดไว้ก่อนนะ
ไปต่อกิน
แปด
อ่ะ
ข้าว
ขอบคุณไว้ก่อน
ไป
ยังไม่
พาไปกินข้าวกัน
ไปต่อ
ถึงแปด
ไป
การเงินก็ขอให้ ลื่นไหลลื่นไหลนะคะร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
ไป
จะไปวันไหน เมื่อวานเราถามเขาว่าเราจะกลับไปที่นู่น
เพอ ไปไปมันเนี่ยเรานั่งร้านไป เอานั่งร้านไปให้อันนั้นไปให้เขา เอาทำไมกินคนละฝั่ง
อืม
ดูลุงด้วยของลุงอยู่นู่น
อ๋อนั่นแหละเนาะ
ไม่เป็นไร introvert
กินคนละฝั่งสามสิบ สิบเก้าก็สามสิบ น้องหมิวลุง บ่าวมืด
ไม่ได้ถ่ายนะมืดตั้งกล้องเฉยๆไม่ต้องระแวง แต่กล้องย่าไม่รู้
เบิ่งถามกันถาม มื้อนี้เท่าไหร่เผอ ปูกระเบื้องบ่หรือไปบ้าน หรือว่าถ้าเราไปบ้านวังเยม
บอกให้ยังเล่นนี่
ก็ถามเบิ่ง
มันบ่บอก
บ่บอกก็ถามซื่อๆก็บ่บอกบ่เท่านั้น
แม่นแล้ว
ถ้าว่าน้ำลุงแล้วบ่แล้ว มื้ออื่นไปเอ็ดงานนั่น
เอาคนรับงานมันตัวบอกเนาะ
เอาเท่าเอ็ดงานกันไม่ได้เอ็ดเนาะ
ฮะ คนรับงานตั้งแต่มันก็บ่ตุ้ยระบัน
อย่าโทษนะ ปล่อยให้มันดูมั่งให้มันโอ้ย
เอาอะไร
ในหนายังก็บ่รู้เรื่องเลยในหนา
บ่ได้แม่นนายหนากันเป็นผู้ช่วยสูซื่อๆกันบ่ได้เป็นนายหนาเว้าไป มื้อนี้เท่าปลูกกระเบื้องมื้ออื่นเท่าเราไปพุ้นบ่ ปูแล้วบ่มื้อเดียวนะมื้อ แล้วมันหลังยังมาเอ็ดใหม่อีกบ่ ไปปะมันแล้วก็มาบ่ บ่
บ่บอกไงวะ
โอ้บัก
คือสวยเลยแล้วนี่
อะไรนะ
กันจะได้เป็นนะ
เร็วเร็วเอาขวดมา
อ้าวที่บ้านหนูแล้วที่บ้านหนูเราอยู่ไหน
เร็วเร็วไปเอาขวดมาเร็วได้ไอติมแล้ว
อยู่โรมบ่
เร็วใครไปเอาขวดมาได้ไอติม
กันก็ว่าไม่เห็นครับก็
เร็ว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 เอาเร็วไปเอาขวดกับลุงมาแล้วได้ไอติมแน่นอนเลย
มันว่าเมื่อคืนมันว่าหมาเอาไปซ่อนหมาไปห่มหมาหนาวมันมา หมายืมไปห่มหมายืมไปห่ม
อ่าหยิบมาลูกหยิบมาหยิบขวดน้ำมา
มันอยู่โดมเนาะ
นู่นไงอยู่นะนู่นไง
อยู่ในมือลุงนะลูก
นู่นอยู่ในมือลุงนะเด้
เอามา หมาไปซ่อนแล้วหมาเอามาส่งแล้วบ่ลุงเสือวะนะ มามาส่งแล้วผ้าหนูน่ะ ที่โดม
อุ้ยเดี๋ยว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 รู้แล้วเจอผ้าใครไม่รู้ เจอผ้าห่มใครไม่รู้หนูเอามาให้จริงๆเลย
อยู่ในโดม
เจอผ้าเจอผ้าห่มใครเนาะ วันนี้ป้าปูจะเอามาขาย
เอามาขายให้บ่
ป้าปูจะเอาผ้าห่มมาขายให้มินน้อย
วันนี้เวรปุ๊
ใช่วันนี้เวียนปุ๊วันนี้ป้าปูเจอผ้าห่มลูก ป้าปูจะเอามาขาย ผ้าห่มหนูนะ